เปล่านะคะว่าซังหยวนฉันฉันขอโทษ หลินวันไป แล้วสร้อยคอมันอยู่ไหน ฉันอาจจะทำมันหล่นหายไปค่ะ ดีดีมากหลินวันไปนี่เธอไม่ได้ใส่ใจของที่ผมให้เลยเหรอ ฮัวซางหยวนอย่าไปนะคะ ยังมีอะไรจะพูด ฉัน เธอทำอะไร คุณเคยบอกว่าถ้าหากทำให้คุณโกรธ ก็ให้ฉันกอดคุณไม่งั้นก็จูบ ดูเหมือนวิธีนี้จะใช้ไม่ได้ผล เดี๋ยว เอ๋ เธอยังไม่ได้จูบ เออค่ะค่ะ ว่าซางหยวนคุณยังโกรธอยู่หรือเปล่าคะ ทำไมเธอไม่ทำตัวเองให้หายไปเลยล่ะ คอยดูนะว่าคืนนี้ผมจะลงโทษเธอยังไง วันต่อมา บริษัทของหลินวันไป ท่านครับสร้อยคอเส้นนั้นผมได้สั่งทำใหม่ตอนนี้ก็ส่งมาแล้วครับ อืม เข้าใจแล้ว ท่านประธานอ้วนหล่อจังเลย แถมยังมีบริการมากมาย เท่สุดๆไปเลยค่ะ ทั้งหล่อทั้งรวยฉันเลยอยากจะได้เป็นแฟนเขาจริงๆ หืม ฮัวซางหยวน ทำไมเขาถึงอยู่ที่บริษัทของเสี่ยวว่าน หรือว่าเขาจะมาคุยงาน ประธานอ้ว คุณหยานทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะครับ ผมมาหาเสี่ยวว่านน่ะ แต่ดูเหมือนเขาจะไม่อยู่ ผมยังติดธุระต่อช่วยฝากเอาสร้อยเส้นนี้คืนเขาด้วยนะครับ นะนี่นี่มัน เสี่ยวว่านไม่ทันระวังเมื่อวานนี้เลยทำสร้อยหายที่บ้านผม เมื่อวานคุณอยู่กับหลินว่านไปงั้นเหรอ ประธานหัวนี่คุณกำลังจะทำอะไร หลินว่านไปโกหกผมว่ากำลังประชุมอยู่ที่บริษัทที่แท้เขาก็อยู่กับคุณ เมื่อวานนี้พวกคุณอยู่ด้วยกันมานาน คงจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วใช่ไหม ฮั่วซางหยวนระวังคำพูดด้วย ท่านประธานเป็นไรไหมครับ ไปโรงพยาบาลไหมครับ ท่านครับใช้พวกเราสั่งสอนเขาไหมครับ ไม่ต้องผมจัดการเอง หยานเฟิงผมอดทนมานานแล้ว ผมขอเตือนอยู่ให้ห่างหลินว่านไปเสีย เสี่ยวว่านเป็นอะไรกับแกกันแน่ เขาคือผู้หญิงของผม ว่าไงนะ เป็นไปไม่ได้ น่ากลัวจังประธานฮั่วโกรธขึ้นมาแล้ว คุณจะทำยังไงดี ทุกคน คุณหลินรีบมาสิ แย่แล้วจะสายแล้วนะ ว่าซางหยวนทำไมไม่เรียกเราด้วย เอ๋ มันมีบางอย่างผิดปกติ ว่าซางหยวน พี่หยานเฟิงพวกคุณต่อยกันงั้นเหรอ หลินวานไปหยานเฟิงบอกว่าเธอทำนี่หายที่บ้านเขา เลยฝากให้ผมเอาคืน ว่าไงนะคะ ที่แท้สร้อยคอเขาหล่นอยู่ที่บ้านพี่หยานเฟิง ไม่คิดจะบอกผมหน่อยหรือว่า พวกคุณทำอะไรบ้างตอนที่อยู่ด้วยกัน ฉฉัน ว่าซางหยวนมันไม่ได้เป็นแบบที่คุณคิดนะ ผมนะป่วย เสี่ยวว่านก็เลยมาดูแลเท่านั้น ดูแลดูแลทั้งวันเลยนะ ถ้าผมไม่โทรไปเธอคงจะดูแลกันทั้งคืนเลยสิ หลินวานไป นี่เธอกำลังขอร้องให้คนอื่นนอนกับเธอหรือไง เขาคิดว่าเราเป็นคนแบบนั้นเหรอ ฮั่วซางหยวนหุบปากเลย อะไรจะเอาอะไรอีก พอได้แล้ว เสี่ยวว่าน ฮั่วซางหยวนคุณจะทำเกินไปแล้ว หลินวานไป เธอเป็นคนโกหกผมก่อน เอาสร้อยคอคืนไป ฮั่วซางหยวน ฉันก็แค่กลัวว่าคุณจะโกรธ